ฮัลโหล ฮะ ป้ากูหายไปเหรอ ตอนนี้มึงอยู่ไหน มึงรอกูอยู่ที่นั่นเลยเดี๋ยวกูรีบไป
พี่เดชเกิดอะไรขึ้นกับคุณลุงอะ
ป้าพี่หายไปตอนนี้หาตัวไม่เจอ เดี๋ยวมินรอพี่อยู่ที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่รีบกลับมา
พี่เดชเดี๋ยวฉันไปด้วย
มิน มินไม่ต้องตามไป มินอยู่ที่นี่แหละงานจะเริ่มแล้ว รอพี่ตรงนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวพี่มา
ผมได้เช็คกล้องวงจรปิดครบหมดทุกตัวแล้วนะครับ แต่ไม่พบคนไข้เลย แต่ทางเราได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้หมดแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยกันออกตามหาครับ
ทำไมไม่ดูแลป้ากูให้ดีวะ
กูขอโทษไอ้เด กูแค่ขึ้นไปเอาสร้อยให้พ่อมึงแป๊บเดียวอ่ะกูก็ไม่คิดว่า มันจะเกิดเรื่องแบบนี้อ่ะ โถ่ ไอ้เด
ทำไมเจ้าบ่าวเจ้าสาวยังไม่ออกมาสักทีคะ
นั่นสิ
คุณลุงครับพ่อเดย์หายไป
ฮะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
ผมฝากดูแขกด้วยได้ไหมครับเดี๋ยวผมมา
อ๋อได้ค่ะคุณไพโรจน์ไม่ต้องห่วงทางนี้นะคะ ขอโทษนะคะเข้าไปนั่งรอข้างในก็ได้นะคะ
โทษครับ เคยเห็นคนนี้ไหมครับ
ไม่เห็นนะคะ
โทษครับ เคยเห็นคนนี้ไหมครับ
ไม่ค่ะ
อยู่ไหนอะ
ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
ทำไมไม่ดูแลป๊ากูให้ดีวะ
กูขอโทษไอ้เด กูแค่ขึ้นไปเอาสร้อยให้พ่อมึงแป๊บเดียวอ่ะกูก็ไม่คิดว่า มันจะเกิดเรื่องแบบนี้อ่ะ
ป๊า ป๊าไปไหนอ่ะ แม่กำลังลงโทษผมอยู่ใช่ไหม แม่ลงโทษผมเหรอ ผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมขอโทษที่ให้อภัยคนที่ฆ่าแม่ ป๊า
ใจดวงเดียวของฉันจะมีให้เธอคนนี้